ชื่อเลยไอ้เปรต เพราะถึงไม่ตั้ง พอเด็กทำอะไรด้อนๆเราก็ด่าอยู่แล้วไอ้เด็กเปรต ก็ตั้งชื่อไปเลย นี่สองเกิด นี่หนึ่งเกิดสองแก่ คุณพ่อโชคชัยสุขวโรดมแก่ได้ถึง85 ปี ถ้าอุปมาอายุเหมือนเข็มนาฬิกาของแกนี่เอ็นไปหลายร่องแล้วบ้านเราเรียกเป็นร่องใช่ไหม ตีเก้ากี่หลงก็ว่าไปนี่เอ็นไปหลายร่องแล้วเอ็นไปจน85 ปี85 60 10 20ก็เอ็นไปทั้งหมด5ร่องแล้ว นี่ท่านนับเป็นอายุความแก่นี้มันได้มาปีๆแต่ถ้าความดีมันต้องดิ้นรนหา อันนี้ฟังไว้ ความแก่นี่มันได้มาเปล่าๆไม่ต้องทำอะไรกินเหล้านอนกินเหล้านอนกินเหล้านอน ตื่นขึ้นมายิ่งนานวันมาความแก่นี่มันได้มาเปล่าๆไม่ต้องไปวัดทุ่งพร้าวมันก็ได้ความแก่ ไม่ต้องไปไหนมันก็ได้ความแก่นี่เลยพูดว่าสองความแก่ สามเราเรียกมันว่าความเจ็บ งานนี้นี่ คุณพ่อโชคชัยสุขวโรดมถ้าแกไม่มีโรคาพยาธิเข้ามาเบียดเบียน หมายความว่าแกก็น่าจะยังอยู่ได้ แต่แกนี่มีโรคภัยเข้ามาเบียดเบียน หมอก็พิสูจน์ชันสูตรหรือหมอก็พูดว่าแกนี่เป็นโรคมะเร็ง นี่เรื่องน่ากลัว ปัจจุบันไอ้เราที่นั่งอยู่อยากหนกปากแล้วมันจะลำบากกาย อย่าเที่ยวปล้ำไปกินอะไรแรงๆอาตมาวันนี้โยมไหว ก็ไม่หานฉันมากแต่ปัดมุดสังมา อาตมาไม่หานฉันมากที่บ้านโยมมันก็ปัดมาตั้งถ้วยไม่หานฉันมากเลยเขาใส่ถุงกลับมาวัด พอมาจ้างในวัดนี้ให้มา โรยโยมเหงื่อแตกหมดเลยอาตมาวันนี้ นี่พูดถ้าตามใจปากนั้นมันลำบากกาย โยมจำเอาไว้ คนถ้า60ขึ้นไปยันถ้าจะกินข้าววันไม่ควรเกินมื้อละ2 วักแล้วนี่ฟังเอาไว้ อาตมาช่วงนี้ถ้าฉันข้าว หนึ่งก็จะ2 วัก ตัก2 วัก ไม่เกินนอกนั้นกินกับข้าวนี่2 วักตักนี่ถ้วยพูนๆนี่งานนี้คนมากแรงเริ่มปัดมีแล้วแต่เดียวอ่ะน้อยเอาอาตมาอีปาน้อยจักทีอ่ะ วันก่อนงานแรกเลยประเทศ ก็มนงานแรกเลยตอนบวชอยู่วัดควรนะตอนนั้น คุณโยมโคจกไม่สึกปี อาตมา ใหม่ๆงานแรกเลยก็มนประเทศภูเก็ตไปต่างจังหวัดงานแรก อาตมาไปทำปลือที่ให้ปล่อยเทศแล้วให้ร้อยที่ โรแมน ถ้าปล่อยร้อยอย่างแรงกว่านั้น อาตมาลงมาอาตมาว่าร้อยแล้วกูวันนี้ไม่เคยนั่งเลยแล้วนะ อาตมามาถึงนั่งคนนั่งขึ้นเทศตอนนี้พอขึ้นเทศ อาตมาก็ออกตัวก่อนเพื่อนอาตมาว่าเยอะอาตมานะอาตมาพูดเลยอาตมาไม่ใช่ว่าใต้เทศมากโยมนะฉันเพิ่งบวช เพราะฉะนั้นอาตมานี่บวชแล้วก็เทศกันนี้เป็นการแรกพอพูดปนังอีป้านั้นนั่งหน้าเอาทันทีเลย ไอ้แต่พระบวชไม่มาที่เตตายอยู่อ่ะอาตมาหันเลหน้าแล้วอีนี่กูตบสักทีเดียวนะ แต่เราเป็นพระต้องใจเย็นๆอาตมาก็นั่งใจเย็นไม่เล่นเลย แต่มันสำคัญอยู่ตรงโน้ มันสำคัญอยู่ที่ตรงโน้ นั่งกุม เนี่ย อาตมานั้นพอชักตาเห็นในใจมันเต้นตุกตักตุกตักตุกตักมันภาวนาหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด สักพักหนึ่งไอ้ป้านั้นเดินมาแต่ในครัวเดินมาถึงนั่งข้างลูกคนตายอีป้านั้นถามนาทีพระมาเทศเลยมึงไหว้แต่ดอยยาวแต่หูกวางต้องรู้แล้วว่าแต่ร้อยวะ แต่ร้อยวะวันนั้น ลูกคนตายแหลงทันทีกูใช้3,000อาตมานึกในใจทันทีขันมึงใช้3,000กูเลือก1,500 ทัน พอเจ้าภาพแหลงปนั้นอีป้านั้นเสือกขึ้นทันทีเลย ไอ้พระไว้มึงจักออกนะ อาตมาจักตาทันทีว่ามึงนี่เชื่ออย่างเพื่อนจริงนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูอยากเรียกนะเรื่อยแล้ว นี่พูดคนบางคนนี่ไม่ใช่เรื่องเองนี่เสือกเอง มึงจักเลยนะว่าแบบนั้นอาตมาหันไปเลยพอหันไปเลยมันรู้ว่าอาตมาได้ยินถึงมันทำพูดไปแล้วไม่พูดแต่มือขีดเอวไว้เลย อาตมาว่าแจงให้มือกล้าตีปานี่เดียวกัน ไอเราทีนี้ใจมาใกล้มีแล้วเรื่องเทศ หูอยู่ที่ลูกคนตายแล้วอาตมาหูอยู่นู่นแล้ว แต่ลูกคนตายแกตอบมาชัดเจนแกว่าปาเนี้ยแกมากเลยกูว่าจักไม้ อาตมาว่าวัดหน้ากู อาตมาทีนี้ไม่หันแลแล้วเพราะแกพูดปนั้นอาตมาแลไปทั่ว พอถึงเวลาเคนตรงแกก็เดินมาเคนเราไม่แลแล้วแลเรารู้ว่าแกพูดปนั้นแล้วอ่ะอาตมาแลอาตมารับเรียบร้อยพอกลับไปนั่งอีป้านั้นยังนั่งอยู่ อาตมาก็บอกว่าโยมตั้งใจกรวดน้ำนะ ลูกคนตายพอยกที่จะกรวดน้ำอีป้านั้นถามนาทีแต่เดี๋ยวมึงจักเต่าเดยยาวะ อาตมานึกในใจบอกกูไม่อั้นแลมึงหลับจากแล้วนะ คืนนั้น1,300ขาดทุน200 นี่เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอาตมากลับมาอาตมาภาวนาทันทีถ้าเคยมนให้เอารถมารับ หลังจากนั้นงานศพที่นบปลิงมนอาตมาอยู่วัดควรบางแค อาตมาว่าโยมเมื่อฉันไม่มีรถได้ตอนมารับจ้าไม่เอาแล้วเมารถอันลาก แต่ว่าได้ไปรับเองพูดแบบนั้น พอคืนนั้นมนไปเทศพอหวันใจมันเอารถเครื่องมารับ โยมว่าฝนตกหลังเอือดหมดอาตมานั่งรถเครื่องน้ำวิดรอยหลังเต็มหมด กลับมาน้ำมันเครื่องติดวนดำมาเปลี่ยนโฉงหัวแล้วอาตมาแรงกว่า1,500นะแล้ววะ นี่ชีวิตโยมจำไว้ นี่เหมือนกันแหละคุณพ่อโชคชัยจริงๆแกเป็นคนหลกเขาบอกว่าตราบใดทะเลยังมีคลื่นอย่าคาดหวังความราบรื่นในชีวิตตราบใดที่โลกมีสว่างมีมืดมิดย่อมไม่แตกต่างกับชีวิตที่มีขึ้นมีลง นี่ชีวิตของลูกตอนนี้เขาคิดว่าขาลงแล้วพ่อเขาตาย แต่ว่า ถ้าแม่ไม่ไปวันไหนอาตมาเครียดวันนั้นเนี่ยวันนั้นเองก่อนหน้านี้ก็แม่เป็นลมแล้วอาตมานอนไม่หลับ2 คืนจนต้องตัดสินใจโทรไปหาแกไปถามว่าตกช่อให้ใครอ่ะ บอกแกว่าให้รู้เนี่ยบายใจเลยอาตมาหลับทิ้งคือนั้น ในชีวิตเราโยมจำเอาไว้ว่าชีวิตเรานี่มันเป็นของไม่แน่นอนก็เลยบอกว่าไอ้กฎของธรรมชาติคือความแก่และกันอยู่อย่าเที่ยวปักหัวเปล่าๆชีวิตเราเป็นชีวิตแห่งการใช้ชีวิตเพื่อรอความตาย อีกไม่กี่วันเป็นวันศาสตร์เดือน 10นะอีกไม่กี่วันเดือน 10แล้วตามความเชื่อเขาถือว่าตอนนี้ตายายเราวันมาแล้ววัน ต่อเช้าวันพระไปแล้วว่าญาติเคยมาแล้วไปแล้วเนี่ย แล้วชวนหลบบ้านด้วย ดูที่วัดอาตมาหมาหอนทุกคืนเลยอาตมาไม่ใช่หานออกจากกุฏ เพราะช่วงเดือน 10ก็ว่าออกมาไม่ได้มันโปร่งเขาว่ามันโปร่งอย่าเที่ยวเปิดตู้ใครเรียกอย่าเปิดตู้ อาตมานี่ไม่เปิดเลยใครเรียกไม่เปิดเลยโยมวันนั้นโยมมาไหว้ข้าวไม่เปิดอดแค่ตาย นี่เดือน 10เลยพูดว่าไอ้ความตายนี้ท่านทั้งหลายท่านฟังไว้มันตรงแท้เดียว คนจีนนี่กุศโลบายดีพอตายเอาศพไว้กลางตู้ให้รู้ว่านี่คือเจ้าบ้าน เขาผูกไว้สองจุกให้รู้ว่าตายทั้งพ่อทั้งแม่แล้วไม่เหลือแล้วบ้านนี้ นั่นก็ผูกไว้เห็นไหมสองอันถ้าผูกข้างเดียวปล่อยข้างแสดงว่าตายคนยังอยู่คนวันนี้แสดงว่าตายครบแล้ว นี่คนจีน ต้องถามอาตมามาโอ้คอแล้วไม่ต้องถามเลย ไม่ต้องถามเลยว่าศพข้างในเป็นผู้หญิงผู้ชายอาตมาไม่ต้องถามเลยแลรูปรู้เลย หรือร้อยละบ้าบักคำตาม ไอ้คนนั้นนึกว่าจะมารู้เลยไหมแลรูปนี้ไม่ต้องถามเลย ถ้าร้อยละบ้าเลยรูปมาแน่ นี่เลยพูดให้ท่านฟัง ว่านี่เขากุศโลบายเขาดีต่อเช้าเขาไว้ศพครบ7 วันต่อเช้าเขาไว้แล้วหลาวัน7 วันเขาไว้หลาวัน พอวันปลงเขาไว้ตีก่อน คนจีนเขาสอนเหมือนศาสนาเราอย่างหนึ่งว่านิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ท่านสังเกตดูว่ามันคล้ายคลึงกันสองอย่างนี้มันสอนให้เรากตัญญู แล้วเวลาตายแล้ววันโยมดูสังเกตได้ดี เวลาตาย เรานี่จะคิดมากเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเรื่องธูปเรื่องเทียนนะกลัวธูปดับ นี่เดียวจบไปบ้านลูกหลานเฝ้ากันเองถ้าพาไปไว้วัดจ้างคนเฝ้า คืน300เฝ้าเทียน อาตมาที่วัดเขาจ้างเฝ้าอาตมาตื่นมาเยี่ยวตีสี่ ศพเฝ้าคนนอนเฝ้าเพราะคนเฝ้ากินเหล้าตายโหงกันในหัวค่ำนู้น อาตมาจุดธูปแก้ตายทั้งคืนเลย หัวเจ้าอาตมาบอกเจ้าภาพตอนไหว้จ้ำตาจันเฝ้าเองว่าไม่อายเลยคนรู้เฝ้า บอกว่าไว้ไรอย่าบอกเลยเรายัดมานำชาไม่เมาเหี่ยวเต็มศาลาไม่แล้ว นี่ด้วยความเป็นแบบนี้ที่จริงไม่ต้องจุดก็ได้ อาตมาในขี้การคน ธูปเทียนไม่จุดก็ได้ ลูกหลานไม่ใส่เนื้อดิบก็ได้เพราะตอนมีชีวิตเขาแลเต็มที่แล้ว พอตายไม่ต้องจุดธูปก็ได้เพราะการจุดธูปเขาก็สอนเป็นกุศโลบายสอนให้คนฉลาดรู้แต่คนเร่อไม่รู้ โยมรู้ไหมอ่ะ ยักคอรู้ทันทีทั้งที่ไม่รู้ไหม ไม่ยักคอตั้งแต่ว่ารู้แต่โอ๊กแล้วแต่ว่า เจ้าภาพใจดีไม่ไหวน้ำนาวตรองแก้วแล้ว ขี้กันตายแล้วนะคืนนี้ ใจดี แกรู้ว่าตมาเอ้ยแกไหวน้ำนาวเห็นไหมฮะแล้วใส่น้ำแข็งมากัน ทีนี้ละ ตั้งขี้ตั้งไอละคืนนี้เอานะ ต่อจากคุณพ่อโชคชัยก็พระอาจารย์ปิยะเนี่ยแหละ กันน้ำนาวเจ้าแก้วแล้ววะตึงช่วยน้ำแกงหมับหนับมาแล้ว ถึงอาจารย์มาดูดบนตายอันเนี้ย อุ้ยแกเรื่องไม้ตายโอ้งทำให้จะนัวยังไม่จะนัวเลย ดูจะคิดอะไรเรา เนี่ยเป็นพระแล้วมันลำบาก ไอ้โยมมันโตมาแต่ภูเก็ตฮัลโหล อาจารย์ปิยะไหมคะมาพูดมานะ ที่8หัวค่ำแล้วอาตมาว่ามันแล้วอาจารย์ปิยะเบอร์เตี้ย จานนั้นใกล้ตีจะแล่งเล่นแล่งว่าตาใกล้ได้ที่จ้องลานนะจานที่บนตนแน่ว่าตาใกล้ได้ที่จ้องลานนะป่าไปจันบางปัก ถึงว่าป่าไปจังหวัดเลยอย่างที่รู้ว่าเจ็ดรูปหมดวัดกลางต่อเจ้าพบกัน อาตมาได้ยินพนันคืนนั้นขวัญเห็นกุ้งแช่น้ำปลาเลยอ่ะ โนนขวัญว่ากุ้งแช่น้ำปลาดิจานตัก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  โอ้หัวเจ้าบินบาทบินบาทเสร็จพาข้าวมากองกันปฏิสังฆาโยปัดเสร็จอาตมาบอกพระเลยวันนี้เราไม่ต้องจัดการบิณฑบาต เดี๋ยวเต่าแก่มาป้าไปจันบางปัก ต้นคิดไปเลยไอ้นู่นว่าหอยลวกไอ้นี่กุ้งโอ้ก็เอหมดแล้วอาตมาว่ากุ้งแช่น้ำปลาก็เจ้าวัดนะ แต่ไอ้เจ้าวัดเล่นครับครับครับวะแล้วกับข้าวต่างเพื่อพอทาน ว่ากับข้าวต่างเพื่อแต่มาแล้ว ช่วยกันตัดพระเจ็ดรูปคีบกันเอาหมด ยังไม่มาหมายิ้มหัวเจ้าเลยหมาโดนยิ้มเลยเห็นอาตมาหมาดิกหางเลยร้อยแล้วร้อยแล้ว อมป้าไปนั่งรอหน้าวัด ตี 10รถไม่มา 10:30มันยังไม่มา แล้วโยมคิดแลตะพระทุกรูปไม่แลอะไรแล้วนั่งแลแต่ประตูวัดเนี่ยต่อด้วยวะมันคือความหวังมัน อาตมานี่ เรียนกรรมฐานภาวนา ตี 11ไม่มา เราเริ่มผิดสังเกตแล้ว อาตมาว่าไปบอกพระเจ้า ไปเลยก้าวบิณฑบาตมาตั้ง มาไม่ได้พบว่าไม่แล้ววะ ว่าขนาดมาจันมาเดโรดได้แล้วนะ พอ 11:30รถมา รถกระบะตอนเดียวข้างหลังเป็นรั้วเหล็กกันเนี่ย มันมาอย่างเร็วกวาดหางในวัดเลย ผู้ชายคนหนึ่งวัยรุ่นเปิดประตูพร้อมตะโกนว่าแก๊กแก๊ก อาตมาว่าแก๊กเอา ไอเราก็โกนลูกวัดไปแสดงศักยภาพความเป็นหัวหน้าคน อาตมาขึ้น พระวิ่งขึ้นหลังมันยืนเกาะรั้วกันเป็นแถวพระอาตมานั่งหน้าแล้วแอร์ก็ไม่ยังดูว่าจะดังกรอกแกรกกรอกแกรกวิทยุอันอาตมาว่าไปกับไปว่านึกในใจกันนะมึงค่า12 ล้านมารถคันนี้วะ เราก็ไปหาแหลงเลยนะ ก็ปล่อยพอไปได้ต้นทางไอ้คนขับรถมันพูดไอ้ร้อยพระวัดบางเสีย วัดร้อยแล้วนะโยมดูแลกันลังทำไมหนาเรายื่นกันทำไมร้อยวะ หันไปเลยพระเกาะรั้วอยู่แล้วนะ อาตมาว่านั่งแล้วแล้วยื่นไรแล้วนั่นเราก็โมแน่ พอพูดว่านั่งนั่นเราก็โอนแน่โอนในเราเป็นเจ้าวาดเรา พอพูดไปนั้นก็หลังโกนกลับไปแล้วนั่งเพื่อขี้วัวแพ้ ชาติเปรตเอารถตุกวัวมารับ ตั้งแต่นั้นอาตมาไม่เชื่อใครผุดเลยแล้ว ข้าวบิณฑบาตตั้งแต่นั้นถ้าไม่ถึงตี 12 ให้แกให้หมาผุดเลย นี่ก็เรียกว่าการใช้ชีวิตแบบให้มัน อย่าประมาทกัน นี่ก็เลยพูดให้เราฟังว่าไอ้ประการนี้แหละท่านทั้งหลาย เนี่ยเราท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่อย่าตั้งชีวิตด้วยความประมาทนี่86 ปีนี่ถือว่าไม่ประมาทนี่คือเนี่ยอาตมาเทศ ถือว่านานนะ นี่นานแล้ววันไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมไหม นานๆคนตุ้มเปล่าตายทีไม่ต้องกลัว อยากแค่ตายแล้ว เอาแต่อาตมาแถมแล้วเดี๋ยว พระที่สวดทนไปก่อน ทนไปก่อนวันนี้ ขาเจ้าวัดไม่มากูจะได้ตายกูเนี่ย ขาเจ้าวัดไม่มา <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าท่านรักมาก็แป๊บเดียวพอท่านรักไม่มายาวเลยทีนี้ ไอ้ลูกว่าเอานะมึงยาวไปแต่ว่าเดี๋ยว กูช่วยไอ้ยานมั่งเนี่ยวะ <laughs> นี่ก็เลยพูดว่า ไอ้ประการที่สองเราเรียกว่ากฎธรรมชาติกฎธรรมชาติคือเกิดแก่เจ็บและก็ตาย ประการที่สามที่เราหนีไม่พ้นแล้วก็อยู่กับมันเราเรียกมันว่ากฎของกรรม แรงคนแรงยนต์แรงจักรแรงยักษ์แรงช้างแรงม้าแรงอื่นดัดดื่นในโลกาไม่แข็งกล้าเท่าแรงของกรรม คนเราที่มันเป็นไปอย่าคิดว่าคุณพ่อโชคชัยนี่ แกประสบเคราะห์ร้ายด้วยการเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่าคิดวันนั้นเพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากกรรม โรคบางโรค พระพุทธเจ้าเคยตรัสในคำสอนเคยแหลงกันว่าโรคหนึ่งเกิดขึ้นจากอาหาร กินอะไรมากเป็นพนันกินพนี้เป็นพนี้หนึ่งอาหารสองเชื้อโรคโควิดไม่รู้มาไม่มาแล้วนะวางไว้นะ วางไว้นะนี่เจ้าของงานแกไหวอาตมามาแล้วปึกหนึ่ง นี่ปึกหนึ่งอาตมาไม่ใจไม่แต่ว่า ตายก็ตายไปแล้ววะ จากหัวมันนะเมื่อก่อนใจกันแหละพอใจเทศไม่ได้ ยังเหมือนโยมหลายคนก็ยังใจอยู่โยมมันใจไว้ตา เพราะว่าโยมมันหลายคนโยมใจให้เน็ตเนี่ยอาตมาได้ไม่ต้องใจ แร่ที่มันยอจะน้อยกว่าพระพุทธมด อาตมานี่ไม่ใจเดี๋ยวต่อเจ้าอาตมาไปสุราษฎร์ต่อรีไปนครนี่ก็มนไปเสกไอ้เคยนะได้จัดเสกไอ้ลุกเลยรอบนี้ก็อย่าเราตัง ไม่ตกมายุดรอบนี้เราตั้งเสกตกสักทีจังวะ อาตมาจ้างไอ้เคยกันเนาะวัดอาตมาจ้างอันกัน เอาไว้นุ่งนครอันนี้เคยพังงาเว้ย แล่แล้วเคยแม่ว่าอาตมาว่าไปนั่นแน่โอ้โหอาตมาแน่นอนอยู่ว่า อยู่ไปเลยตั้งน้ำแดง3 วันมดขึ้นน้ำมาล้วงปุ๊บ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  นี่เลยพูดบางทีโยมเลยตาอาตมายังคิดอยู่เหมือนกัน พูดแล้วอย่าหาว่าอาตมาไปบอกว่าโยมนะ บางคนยอมหิ้วตังไปทิ้งวัดไกลบ้านด้วยหิ้วไปเป็นล้านเป็นแสนพาไปทิ้งวัดไกลบ้านพอตายเผาวัดทุ่งเปล่า ใครไม่พาไปเผาวัดนู้นนะ ทุกตากแดดไปแค่ตายตายเราสองแล้วที แล้วคนบ้านเราถ้าคนบ้านเองอะใครดีไหม แต่ถ้าของบ้านเพื่อนก็ดีแค่ตาย แต่คนบ้านเองไอ้แล้วกูรู้จักตัวนี้ก่อนบวชอันเปรตที่ตาย นี่แหละคือวิถีของคน อาตมาเวลาพูดอาตมาพูดปะเนี่ยโยม ช่วยกันทำบุญวัดแค่บ้านเหมือนคุณพ่อโชคชัยเหมือนลูกหลานเขาก็ทำบุญวัดตุ้งเปล่านี่โยมแลแต่พอตายโยมเห็นไหมธรรมะนี่ก็รู้แล้ว หน้านั่งไงโยมเออ เนี่ยอาตมาถ้าเอาหลบวัดได้เอาหลบเพ่ เอาเวลาเจ้าวัดมาจะมานะ พูดว่า บุญก็เหมือนกัน ไอ้กฎแห่งกรรมนี่มันสอนชัดเจนถ้าทำกรรมดีเมื่อไหร่ย่อมได้ผลของกรรมดี เราอย่าไปหลงอะไรที่มันทำให้จิตใจแล้วก็ชีวิตเรามันต่ำลง ชีวิตนี้มีสองอย่างอาตมาแหลงว่าชีวิตนี้มีสองอย่างที่จะอยู่เพื่อนเราในวันที่เราเหงา หนึ่งหมา ถ้าไม่มีเพื่อนเลยถ้ามีหมาตัวหนึ่งโยมจะนั่งแหลงกับหมารู้เรื่อง ไอ้มี่ได้ข้อมือที หมายกมือให้ไอ้เก่งไงมี่ อย่าไปไหนนะหนูนะอยู่กับแม่นะปะนั้นปะนี้แหลงกับหยับหมารู้เรื่องแล้ว สองพระ ไม่ใช่พระแบบนี้นะพระที่แขวนนั่นแหละ มาจากระนองถ้าขับคนเดียวพอโยมพ้นกระเปอไปถ้ายูรู้สึกขี้ขลาดโยมจะคิดทันทีหลวงพ่ออย่าไปไหนเว้ยอยู่กับเราเว้ย นะปอตานเนอะปอตานอยู่เพื่อนกันปอตานหน้าไอ้พอเขาถามมากับใครอะมากับพระ ที่เต็ดเปียนะบางทีพระยังนอนอยู่วัดเลย มันมีอยู่สองอย่าง จึงบอกว่ากฎของกรรมนี้มันสำคัญแน่นอนเราท่านทั้งหลายสามกฎนี้อย่าทำอะไรที่มันผิดแปลกแล้วก็แยกออกไปหนึ่งอย่าทำให้ชีวิตมันผิดกฎหมาย สองอย่าไปฝืนธรรมชาติของมัน แก่แล้วก็ปล่อยให้มันแก่ไป เนี่ยอาตมาใน21หมอนัดทำฟัน ทำรับนี่เลย100,000ทอดถิ่นได้เลยและทำฟันทีนึงอะ หมอบอกว่าต้องทำถ้าท่านไม่ทำเพราะท่านอายุยังน้อยแค่31ปีเลยไม่นั้นเวลาท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพาะอาหารเพราะท่านยักไม่ดีควันมันยักมาก็ได้แล้ว เราต้องไปทำอาตมา ว่าขอเหมือนสงเคราะห์ยางได้ไหม แบบไหนบอกว่าวันเดียวถอนทั้งมับเลยทั้งสูตรเลยอ่ะ เขาบอกไม่ได้เหลากลัวเราทนไม่ไหวอาตมาว่าทนไหว เนี่ยได้ดูเนี่ย วันนั้นยัดผิดแตกมาเก็ดหนึ่ง ถึงเรายัดกระดูกหมูอาตมาเคี้ยวต่อเหลาวันบัดรอยไม่ออกคายมาแล้วควัน นี่เลยพูดเลยนี่อาตมานี่ไปทำอาตมากลัวที่สุดเลยตอนนี้กลัวแล้วคุณโยมเพราะว่ามันมีโอกาสพอมันเป็นตอมันมีโอกาสไปก่อเป็นมะเร็งมาวันเดียวนี้ มีโอกาสเป็นมะเร็งในช่องปากกัน โยมคิดแลต่อไปถ้าอาตมาแหลงไม่ได้จะเป็นแบบเบลอ ไม่รู้กี่ด่าเขาปลือกันนะถ้าแหลงไม่ได้อะ นี่ตอนนี้ยังแหลงได้อยู่นี่เลยพูดว่านี่โยมดูนะ นี่อาจจะเป็นกฎแห่งกรรมที่อาตมาเคยทำมาก็ได้เมื่อก่อนอาตมานี่กินเหล้าเมายาอยู่โอ้ยอาตมานี่ไม่ใช่คนดีเท่าไรเมื่อก่อนนะนี่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาอีกหนึ่งแล้ววะ นี่อีกหนึ่งแล้ววะ แล้วโยมแลคนเดี๋ยวนี้มันแปลกนะผอ.ก๊อกรู้จักไหมผอ.ก๊อกตัดสินประหารชีวิตแล้ววะ ที่มันปล้น ในห้างนั้น แล้วมันยิงเด็กนั้นตายเราตามคนผอ.ก๊อกโยมดูแต่คนระดับผอ.มันยังเป็นโจรเลย แล้วเราเจ้าอาวาส มาแน่ไหมกันแน่ เอ้ยไม่ไปวัดกันก็ตาปลอนหน้าวัดให้ตายทีเดียวก่อน นี่ก็เลยพูดให้เราฟังว่า กฎของกรรมนี่มันสำคัญเสมอ นี่ก็เลยยกกฎขึ้นมาสามกฎและก็ให้กำลังใจลูกหลานคนตายด้วยคุณโยม คุณพ่อโชคชัยสุขวรูดมแกไปบายแล้ว ลูกแหล่นะแกนั่งอยู่แหล่แกนั่งยิ้มเฉยอยู่ เมื่อกี้อาตมาไปในบ้านหอมเรียนเราเลย อาตมาว่าเรียนอย่างเลยโยมโอ้โหว่าเมียก้มคนชุมพรระยังอาตมาอยู่ไหน โอ้ไม่รู้ก็ตังไหนว่าตอบเป็นนั่น นั่นตอบว่าอยู่ไหนอาตมาอยู่หน่วยนึงนะจะเดียว พยายามไปแล้วก็ว่าเอาหน่วยพยายามแล้ววะ แต่ไม่รู้แม่ไม่รู้อยู่ไหนวะ ตอบเป็นอย่างไรเลย <laughs> จะลาดอย่างไรแกจริงๆแกเตี้ยเรียนหน่วยนึงแต่เดียว นะก็เลยพูดให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยฟังในค่ำคืนนี้แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคุณโยมนะแล้วก็บอกลูกหลานว่าอย่าไปเสียใจเรื่องการตายของคุณพ่อเพราะเราทำดีที่สุดแล้วไม่มีใครจะหนีกฎของธรรมชาติและก็หนีกฎของกรรมได้กฎหมายบางครั้งอาจจะหนีมันไปให้ไกลให้พ้นแต่กฎของธรรมชาติ แล้วก็กฎของกรรมสองกฎหลังนี้เราหนีไม่พ้นอย่างแน่นอนก็ฝากท่านทั้งหลายเอาไว้ด้วยในค่ำคืนนี้ ขอเราท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาด้วยเจตนาอันเป็นกุศลของทางคณะท่านเจ้าภาพ และเจตนาอันเป็นกุศลของท่านทั้งหลายได้รวบรวมพลังแห่งบุญพลังแห่งกุศลอุทิศในดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อโชคชัยสุขวโรดมท่านผู้วายชนหากดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อโชคชัยไปตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์เอาไปตกอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมด้วยขออำนวยพรท่านทั้งหลายให้ท่านประสบด้วยความสุขด้วยความเจริญกล่าวคือการเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกท่านทุกคนรับประทานวิสัชนาชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาปรารภฉลองศรัทธาและแสดงความจริงของกฎสำคัญทั้งหลายฟังแล้วก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ